ทำได้เลย
เออให้พี่พิมพ์ล้างต่อเลยนะคะ
อืม
อันนี้ให้พี่พิมพ์ได้สัมผัสเองเลยว่า
ใช่
เป็นยังไง กับผ้าเยื่อไผ่
อื
ใช่ไหมคะผ้าเยื่อไผ่
ม สารพัดผ้าเขาเรียกว่าผ้าอเนกประสงค์หรือเปล่าคะเนี่ย
ผ้าอเนกประสงค์
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วผ้านี้มีอายุการใช้งานไหมคะแม่ใหญ่
ก็ จนกว่ามันจะขาดจะลุ่ยไปเลย
ป๊อ
อื
ด
ม
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่แล้วยิ่งยุคนี้นะคะ เชื้อโรคต่างๆนะล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะ เราทั้ง
สะอาด
ล้างสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อไปในตัว
สะอาดจริงๆค่ะ
โอ้โห
อืม
พี่พิมพ์พี่พิมพ์รู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าในฐานะที่
สะอาดมากเลยค่ะ
พี่พิมพ์เนี่ยนะคะ จบฟู้ดไซน์มาเนาะนะแล้วก็ต้องดูในเรื่องของอาหารการกินภาชนะต่างๆ
อืม
แล้วก็ตัวเองก็มีสูตรอาหารเจด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้เนี่ยมาเจอนวัตกรรมนะคะ เรื่องของการปรับสภาพน้ำเนาะเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมปรับสภาพน้ำแล้วมาสัมผัสด้วยตัวเองวันนี้เรามาเรียนรู้ทั้งวันเลยพี่พิมรู้สึกว่ารู้สึกอะไรบ้างแล้วมองเห็นอะไรบ้างตอนนี้
ใช่ค่ะ อื ม มองเห็นว่าอันเนี้ยเป็นทุกครอบครัวถามว่าจำเป็นต้องมีแน่นอนนะคะ
อืม
ลดค่าใช้จ่ายนะคะและปลอดภัยทุกครอบครัวทุกชีวิตในครอบครัวได้เลยค่ะ
ค่ะ อื้อหือ
เพราะว่าบางทีน้ำยาล้างจานนะคะก็จะมีสารเคมีนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ตกค้างได้นะคะ
ตกค้างแล้วเราก็ทานเข้าไปทุกวันทุกวัน
ใช่ ใช่ค่ะ
สารนั้นก็เข้าไปใน
ใช่
ร่างกายเราทุกวันสะสม
ใช่ค่ะแต่เรามาเจอน้ำตัวนี้นะคะ
โอ้โห
มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้โฮชีวิตของเราเนี่ยมันส่งต่อได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องมีน้ำยาล้างจานก็สะอาดได้
เออ
ฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อืมอันนี้นะคะ
นี่คือเราเกิดเรามองภาพใหญ่เลยเราเกิดมาบนโลกใบนี้นะเราตั้งแต่เราเกิดเนี่ยเรารู้สึกว่าไอ้นู่นไอ้นี่ที่เราใช้เนี่ยเราทำลายเนาะ
อืม ถูกต้องทำลายมาเยอะมากค่ะ
ทำลายมาเยอะมากแล้วถึงเวลาละ
ถึงเวลาที่เราจะต้องมาช่วยกันฟื้นฟูนะคะฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นระบบทางด้านน้ำการทิ้งน้ำไม่ดีลงในพื้นดินนะคะ
ค่ะ อือฮะ ค่ะ
ก็จะทำให้การเปลี่ยนแปลงบน น้ำใต้ดิน
อ่าฮะ
นะคะที่เราอยู่ทุกวันนี้มันจะเกิดการเน่าเหม็นได้นะคะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเราหันมาใช้น้ำพลังงานแม่เหล็กนะคะ
อ่า
ตัวนี้นะคะจะช่วยฟื้นฟูโลกได้จริงๆค่ะ
ให้โลกเราสวย
ใช่